เคยทานรังนกกันใช่ไหมคะ ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะวันนี้รังนกจะเป็นเมนูสุดครีเอทีฟมาก ๆ ที่เชฟแมน เชฟอาหารจีนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนำมาปรุงให้ได้ลองลิ้มกันทั้งหมด 7 คอร์ส
ตื่นเต้นที่ได้มาชิมอาหารจีนทุกเมนูที่ใช้รังนกพรีเมียม วันนี้เดินทางไปเปิดประสบการณ์อัน Chef's Table บ้านนี้ชื่อว่าบ้านเต่าคฤหาสน์หลังใหญ่ในซอยสวนพลูชื่อ Man Tables บรรยากาศบ้านหลังนี้ดูสวยงามโอโถงและก็ดูสบายมากค่ะ มาแล้วพระเอกในวันนี้ รังนกสก๊อตเส้นยาวสีเหลืองทองแบบพรีเมียม ในครั้งนี้มีโอกาสชิมพร้อมๆกับอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านเลย เป็นมื้อที่พิเศษและประทับใจจริงๆค่ะ เริ่มแรกมารู้จักรังนกคุณภาพพรีเมียมกันก่อน รังนกมี 4 ประเภท สก๊อตเลือกใช้รังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ ซึ่งเป็นรังนกประเภทที่ดีที่สุดมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตเท่านั้น รังนกแดงไม่ใช่เกิดจากเลือดนกนะคะ รังนกแดงเกิดจากปฏิกิริยาเคมีกับสารประกอบประเภททองแดงบนผนังถ้ำซึ่งทำให้รังนกบนเกาะนั้นเป็นสีแดงทั้งหมด ส่วนรังนกดำเป็นรังนกที่ไม่บริสุทธิ์มีเศษขนของนกเจือปนอยู่มากจึงทำให้คุณภาพและราคาต่ำ อันนี้ไม่ได้ใช้เลย ส่วนรังนกบ้านก็จะเป็นรังนกนางแอ่นที่มาสร้างไว้ตามบ้าน มีสีขาวจัดขนาดเล็กบาง ราคาจะถูกกว่ารังนกตามธรรมชาติมาก รังนกถ้ำหรือรังนกเกาะมีคุณภาพที่ดีที่สุดและได้รับความนิยมในประเทศไทย รังนกเกาะจะมีสีหลากหลายตามสารอาหารและแหล่งที่อยู่ โดยรังนกเกาะที่ดีที่สุดก็จะมีสีเหลืองทอง เนื้อรังนกสะอาดและหนา อุดมไปด้วยสารอาหารมากกว่ารังนกชนิดอื่นๆค่ะ เมนูนี้รังสรรค์โดยเชฟแมน โดยมีรังนกสก๊อต เป็นส่วนผสมหลักในทุกเมนูค่ะ เมนูแรกฮักเก๋านึ่งรังนก ข้างบน top ฮักเก๋าด้วยรังนก เมนูนี้กุ้งกรอบมาก ส่วนรังนกให้ texture สัมผัสที่กรุบๆอยู่ด้านบนอร่อยเพิ่มหลากหลายมิติเลย เมนูต่อไปเป็นรังนกครีมอะโวคาโดค่ะ เมื่อรังนกที่มีความหวานหอมละมุนลิ้น มาตัดคู่กับความมันจากอะโวคาโดก็เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยที่กินแล้วสุขภาพดีค่ะ นี้จะเป็นซุปไก่ไข่ขาวกับรังนก จานนี้ได้ความหอมความหวานการตุ๋นมาอย่างดีของน้ำซุปและไข่ขาวทำหน้าที่ผสมผสานระหว่างซุปกับรังนกได้ดีค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งทานแล้วสุขภาพดีแน่นอน ภาพวาดนกนางแอ่นโลโก้สก๊อตพิถีพิถันวาดด้วยมือทุกจานเลยค่ะ ด้วย sugar gel สีที่ทานได้ รังนกสอดไส้เยื่อไผ่และปลาเก๋านึ่งเมนูนี้ก็ใช้รังนกแบบเต็มๆสอดไส้เข้าไปในเยื่อไผ่ชิ้นโตๆเลยค่ะ ส่วนเนื้อปลาเก๋าสดมากเลย มีทั้งความเด้งความหวานแบบธรรมชาติค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเชอร์เบตเพื่อล้างปากค่ะ ก่อนที่จะเข้า main course เชอร์เบต passion fruit รส เปรี้ยวอมหวานเล็กๆค่ะบะหมี่กระเพาะปลาสดตุ๋นเป็น main course ที่มาดามให้คะแนนสูงที่สุดเลยค่ะบะหมี่กระเพาะปลาสดตุ๋นแล้วก็ top ด้วยรังนกค่ะในซอสเป่าฮื้อและมีฟักทองกับ asparagus มาเป็นผักเคียงค่ะในจานนี้ซอสเป่าฮื้อเรียกว่าทั้งหอมรสชาติกลมกล่อมมากๆละมุนลิ้นค่ะในขณะที่ทานเข้าไปจะได้ทานคู่กับตัวกระเพาะปลาสดและรังนกเข้าไปพร้อมกันเป็นสัมผัสที่มีทั้งความหยุ่นความหนึบแล้วก็เส้นกรุบๆเล็กๆของรังนกค่ะรู้สึกดีที่ใช้
รังนกพรีเมียมเส้นยาวที่ได้จากถ้ำธรรมชาติ
ในจานนี้จะเป็นเผือกตุ๋นข้างบน top ด้วยรังนกค่ะเผือกมีความหอมละมุนลิ้นมากๆค่ะในขณะที่รังนกให้ texture ความกรุบกรอบแล้วก็ลื่นไหลเข้าไปในปากได้อย่างเพลิดเพลินเลย และเมนูของหวานในวันนี้ค่ะเป็นพุดดิ้งรังนกในมะพร้าวอ่อนเมนูนี้ก็ทั้งหอมแล้วก็หวานน้อยเป็นของหวานที่ทานแล้วชื่นใจมากๆค่ะในทุกจานเราได้รับรังนกซึ่งบำรุงร่างกายและดีต่อสุขภาพรังนกสก๊อตจะเป็นรังนกพรีเมียมที่ได้จากถ้ำธรรมชาติ 100% รังนกแท้สีเหลืองทองจะราคาสูงที่สุดเป็นเส้นยาวแบบพรีเมียมเลยค่ะและในงานนี้เชฟแมนได้ create เมนูสุดสร้างสรรค์สำหรับเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่มีไส้ส่วนผสมจากรังนกด้วยค่ะ คอร์สเมนูสุดพิเศษจากรังนกแท้สีเหลืองทองจะมีทุกวันศุกร์และวันเสาร์ในระหว่างเวลา 18.30 น.ถึง 20 น.ซึ่งขายเฉพาะช่วงระหว่างวันที่ 9 สิงหาคมถึง 7 กันยายนนี้เท่านั้น